กราบสวัสดีจ้าทุกคนจ้ากราบสวัสดีงามๆนะจ๊ะเนาะพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า มื้อนี้สาวเลอน้อยก็ได้เวลาพาทุกคนมาเบิ่งเห็ดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าเว้าไว้มื้อวานนะจ๊ะเนาะอันคลิปที่แล้วนะจ๊ะเนาะว่าพาทุกคนมาเบิ่งอัน เห็ดขาสีส้มนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าพุ่นนะเต็มอายะเลยนะจ๊ะเนาะสาวเลอน้อยก็ตั้งกระต้าไว้ทั้งพุ่นนะจ๊ะเนาะกะทั้งนี้ทั้งซ้ายมือนะจ๊ะเนาะเห็นปะจ๊ะ โพดโพนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ากะ มา ทำการเก็บนะจ๊ะทุกคนมาเด้อจ้ะทุกคนจ๋ามาเก็บเห็ดกับสาวเลอน้อยนะจ๊ะเนาะ ปีกายกับพาเจ้าของมาตกขี้ตุ่มอยู่นี่แหละจ้ะปีนี้ก็เห็ดก็บ่ค่อยหลายดอกจ้ะทุกคนจ้ะดูเป็นอหย่างนะจ๊ะเนาะกับ สีกะแดงเห็ดจึ้งคืนพุ่นน่ะสีส้มๆเต็มอ้ายะเลยพี่น้องเอ้ย จะแม่นโพดโพบักโมบักแตงนะจ๊ะเนาะไปเก็บกันเลยจ้ะทุกคนจ้ะบ่ให้กัน ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเนาะ โอ้ ตั้งจังได โอเคจ้ะเบิ่งอันแก่งคล้องกล่องแข้งอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาเด้อจ้ะ นี่เคลียร์พื้นที่ก่อนนะจ๊ะเนาะโอ้ยพาเจ้าของลุยป่านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าเห็ดก็บ่ค่อย เห็ดก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะเนาะไปบ้านนั่นอัน ยังล่ะหมุนป่าอยู่เป็นชั่วโมงจ้ะทุกคนจ๋า มา ป่าขี้ตม สาวเลอน้อยสิบ่หมุนตกตมด้วยที่เนี่ยอุ้ย โอ้ยเละ อุ้ยงามๆเด้อจ้ะทุกคนจ๋าพุ่นนะ อุ้ยมีแต่น้ำ อ๋อ ทุกคนจ๋ามีตั้งแต่น้ำเต็มอะถ้าเกิดว่าเขาเอาไปเนี่ยเขาต้อง ต้มเลยได้นี่จ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่านั่น น้ำเพิ่นหลายโพดเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้ะ มีตั้งแต่น้ำพี่น้องเอ้ย นะงามๆจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ยหัวสุบหัวสวบลงโอ้ยอย่าลงไป นำไปเอาบ่ได้เด้อ โอ้ตก เฮ้ยพี่น้องเอ้ยทรมานหลาย พูดนะ โอ้ยอยาก อุ้ยมันเป็นหมก เพิ่นกรอบหลายเพิ่นบางหลายจ้ะทุกคนจ้าถือแห้งก็บ่ได้เที่ยวกะที่อยากที่ขาดออกจากกัน เสร็จแล้วจ้ะย่างต่อ เป็นธรรมชาติมากเลยสาวเราหน่อยเธอ โอ้ย กูกองก้น ปาดพี่น้องเอ้ยสาวเราหน่อยถ้าเกิดว่าหัวทุบลงไปนี่ก็พอดีละ บ่ต้องขึ้นมาเลย เงาอยู่ตรงนี้ละจ้ะทุกคนจ้ะ จะเป็น สันเห็ดที่ดีนี่งามๆ ขออนุญาตโยนโอ้ย โอ้ยแขนสั่น พุ่น เอาทางนี้กัน เอาทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาทางพุ่นโอ้ย นี่ นั่งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว ลุกขึ้นยากลำบากเหลือเกิน โอ้ งามๆ มาต่อทางนี้ ต่อทางนี้จ้ะทุกคนจ้า อุ้ยงามเด้อ เสียงรถก็บึ้นวุ่นๆอยู่จ้ะอยู่ข้างทางรถใหญ่พอดี นี่ น้อย จะไปผัดไปทำ สมอหย่างก็เพิ่นเอิ้นแหนมเห็ดดิเหรอคิดว่านะจ๊ะเนาะสมเห็ดนะจ๊ะทุกคนจ้าสาวหน่อยก็เจนลองไปเฮ็ดสมเห็ดเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เปียกแล้วหัวเข่า ไปยัง อุ้ยเหี้ย หัวเข่าเปียก ทุกคนจ้า คุณ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งไก่ๆจ่อๆ ลูกหน่อยเพิ่นกำลังพวมขึ้น โอ้ยน้ำทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคนจ้าย่างลงไปพลุบลงไปเนาะจ้ะเนาะโอ้ยสะอ่อน เปียกหมดยอด โอ้ยจริง ถือแห้งบ่ได้ดอกจ้ะถือแห้งก็ขาดเครื่องรถอันเนี้ย โอ้ยอย่าสุบโอ้ยอย่าสุบนะ โอ้ย งาม ไปย่าง ได้เกือบเครื่องตาแล้วจ้ะทุกคนจ้า เห็ดน้องเห็ดบาน ไปย่างไปทางพุ่น เจ็บท้อง อันนี้ก็พวมเกิด เหยียบเหยียบ ยุง อุ้ยเดา เพิ่นอยู่ในน้ำโพดจ้ะทุกคนอยู่ ตรงหญ้ามอดนะจ๊ะเนาะ พุ่นนะ เพิ่นก็เลยอันนั้น อยากสิออกสิเละ ค่อยไปเลือกอยู่เฮียนเอาจากทุกคนจ้ะ นี่ โอ๊ย ไม่ตำ งามเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยสิบตกตมเด้อย่างไปทางพุ่น อู้ทางพุ่นเต็มอันเนี้ยอยู่ทางพุ่น ทางนี้ก่อน เอาทางนี้ก่อน โอ้ย เปียก โอ้ยผู้ใดไม่เหยียบจะว่าเละโอ้แม่นคอนวอยดอกจ้ะทุกคนจ้ะ คอนวอย คอนวอยนอนเก่าพุงอยู่เฮียนนะจ้ะเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย นะ ยุง ยุงก็กวนพ่อยุง โอ้ยยางลำบากเด้อจ้ะเด้อทุกคนจ้ะ เพราะว่านั่นอยู่ในตม เกิดอยู่ข้างขี้ตมพอดี ดอกนี้ จุ่มเดียว งวยเดียว พี่ เด็กซ้ำนี่นอกนั่นก็ถือปุ๊บหักปั๊บ โอ้โหนะ ข้าวเดียว มีตั้งแต่น้ำจ้ะทุกคนจ้า โอ้ย ตกน้ำนะตกน้ำนะเธออย่าตกน้ำนะ มันตกน้ำทื่อๆตกตมพ่อมพูนละ งามๆจ้า ไปย่างต่อ โอ้ยหัวชุบ โอ้ทุกคนจ๋าพุ่นนะสี่หาดอก ไปย่างไปทั้งพี่จ้ะทุกคนบ่ไหวเนาะจ้ะเนาะโอ้ยลุยขี้ตุ่มโพดโพ พุ่นนะป้าที่สาวเหลือหน่อย อันพาเจ้าของลุยมาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ ย่างไปดีก็ตกตุ่มตกตุ่มเนาะจ้ะเนาะไปย่างไปเบิ่งทางอื่นจ้ะทุกคนจ้ะไปจ้ะ เอากระเป๋าเขาถิ่มไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาโอ้ยยัง มีอีกบ่มีอีกบ่ มีอีกไหมคะ ดูไปเรื่อยๆ ปลาบ่เป็นตะย่างดอกจ้ะ ใช่ล่ะ พี่จ้ะทุกคนจ้ะ คันมันทั้งพี่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ไข่แน่จ้ะทุกคนเพราะว่านั่นบ่มีขี้ตมนะจ้ะเนาะสาวน้อยกะทิ เก็บตรงนี้โอ้เก็บตรงนี้จ้ะทุกคนจ้ะ นี่ โอ้ตรงนี้ไม่แฉะจ้ารู้สึกว่าจะแห้งๆหน่อย เห็ดก็รู้สึกว่าเจียนบ่อมน้ำปันใดเนาะจ้ะเนาะบางใดเนี่ย บีบไปขานี่โอ้ยไหลโจกๆเลยจ้ะน้ำเนาะจ้ะเนาะ งามๆจ้า ไปทำความสะอาดอยู่เฮียนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยทับโอ้ยทับจนว่าแบน ดึงดังปุ๊ดเลย งามๆจ้ะทุกคนจ้า ไว้ตำตา นี่ งามๆเป็นตำมุกแสบแท้โอ้ยคิดฮอดพ่อกับแม่เด้เห็ดอ่อนๆแบบนี้ถือใจผู้เฒ่าเทิง นี่ นี่ทางนี้ วนมาทางนี้ โอ้ขุยหมด ถือขุยหมดพอดี เกิดบ่เกิดเกิดมึงเลยนะพวกเธอมาเกิดถือขวยหมดแล้วฉันต้องรีบเก็บนะเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยถูกก็มดอยู่ กรอบมากเลยพี่น้องเอ้ย กรอบกรอบ โอ้งามงามงาม อีกจุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งนี่อีกจุ่มหนึ่ง โอ้ งามงามเด้อจ้า โอ้ไม่ตำตา โอ้ย เจ็บมันเต็มตาจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย ไป ย่าง ใกล้สิหมดแล้วไปหมองไม้ส่วนตัว ไปหมองไม้จ้ะทุกคนจ้าแล้วหน่อยว่าที่อัน ไปย่างปลาอื่นอยู่ ได้กระตาเอากระตามาสองอันเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า กระตาหน่อยก็กระตาใหญ่มา อันที่พานนั่นเจ้าของไปเบิ่งป่าใหม่จ้ะบางไหนขับรถมานะจ้ะเนาะทุกคนจ้า อัน มีตั้งแต่รถ มอง จอดรถ มีตั้งแต่รถจ้ะทุกคน ถ้าเราหน่อยว่าที่จอดกับแอมแปมเพิ่นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าเพราะว่านั่น เดี๋ยวไปทางไหน เดี๋ยวไปทางไหนกะ มีแต่รถ น้ำปลาน่ะนะ ใช้ปลาน่ะนะจ้ะทุกคนจ้า ผู้ใดก็เขาตะปลาเขาตะปลาคือว่าพากันเขาในเมืองเนี่ยอุ้ย มันเป็นตะยางเมืองใดหรอป้าเนี่ยหือ ให้สาวเราหน่อยเขาคนเดียวก็พอแล้ว สาวเราหน่อย ตื่นแล้วก็ มาตั้งแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าคิดว่าเจ้าของอัน มาเช้าแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่านั่นออกมาจากบ้านกะ ประมาณนั่น9 โมงเช้าเนาะจ้ะเนาะ9 โมงครึ่งจ้ะพี่น้อง คิดว่าเจ้าของเงินมาเช้าแล้วบ่แม่นจ้ะทุกคน เช้าเราหน่อยนี่สวย สวยก็มูตื่นสวยหรือว่ามาสวยอุ้ยนี่กลุ่มนี่ โอ้ย ที่หาคันเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าโอ้จะแม่นอลังการเนาะจ้ะเนาะคนเก็บเห็ด เห็ดแต่ขาเอาขาก็เอา ใช่ล่ะ โอ้ยหน้ามืด จุนี่ นี่ หัวเข่าโอ้ยหัวเข่า เหยียบแม่น ทับ เห็ดเพิงเนี่ยบ่ได้กินแล้วจ้ะทุกคนจ้าถ้าเห็ดอันนั้น ทุกมื้อนี้เกิดแล้วเห็ดเพิงเนี่ยบ่ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง ไปกินปีหน้า งาม โอ้ยยันไม่ตำตา โอ้ย เกิดบนไหนบ่เกิดภาพก็มาเกิดแซมต้นไม้ ไม้จะตำตาฉันไหมเนี่ย โอ้ย ตำตาฉันนะไม้นะ นี่ งามอีกสองโอ้ยอีกสองดอก นี่ ยัง โอเคจ้ะทุกคนจ้ะเหลือไว้3-4ดอกนะจ๊ะเนาะ อัน เนี่ยสาวเรือหน่อยก็ที่ไปอันนั้น ป่าหม่องอื่นไปลองเบิ่งป่าหม่องอื่นจ้ะทุกคนจ้ะย่างจะเข้าแล้วก็ที่พาเจ้าของกลับบ้านนะจ๊ะเนาะไปเบิ่งป่าอื่นจ้ะทุกคนจ้ะไปจ้ะ